โอ้โห สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์1-4นะครับผมโอเคจะถึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผม มีใครมาไหม มีมาวะ แต่ว่าอยู่ไกลอยู่นะ โอเคได้ปืนชาร์จละ มีเสียง เอาไปก่อน ได้มาแล้วตัวแรกของเกม ไปไหนละ หนีไม่พ้นหรอกไอ้น้อง ขึ้นข้างบนด้วย เดี๋ยวพี่ได้โทก้อนนะ พี่ได้โทก้อนนะ ไปไหน มาอีกตัวที่3แล้วตัวนี้โดนบอกเลย คิวที่4น่าจะมีตัวเดียวนะ เรียบร้อยสวย แล้วเกมนี้ทำไมมันยิงได้ทีละตัววะเฮ้ย ไปไหนไอ้หนู
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอ้โห แล้วเก็บทีเดียว2ตัว โหดไปเปล่าพี่ชาย มาดี3ตัว แบบชิวจัดอ่ะ เลือดไม่ลดสักกระหยดเดียว หรือเปล่าวะ ไม่ได้ดูด้วย น่าจะเลือดไม่ลดเลยนะเมื่อกี้3คิวแบบชิวๆเลย จากยิงมาทีละตัวทีละตัว ได้มา3ตัวติด ครั้งแรกของเกมอุ้ย มีเสียงระเบิดหรือเปล่า มีตัว จะไม่ล็อกเป้าด้วย แต่พี่มีรถพอดี รออะไรอ่ะ ต้องขับเข้าวงก่อนนะ อ้าวไอ้หนู แข่งกันหน่อยป่ะ แข่งกันหน่อยป่ะ แล้วมีตัว สวย หน้าหลังเลยว่ะ มีรถอยู่ซอยเลย ใจเย็นพ่อหนุ่ม ขอหนีก่อน อยู่กลางดงตีนเลยนะ โอเคได้อยู่ สวยลัดมา เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเฮ้ย อยู่ๆไม่ล็อกเป้าให้เฉย สองตัวด้านบน ผมว่าดันเลย มาดิ ได้มาอีกตัว ตอนนี้เหลือ10 เอ้ย8คนสุดท้าย และเหมือนจะอยู่ด้านบนนะ ด้านหลังผมไม่มี7คน6คน ผมว่าต้องดีดละ มาดิ ตัวสุดท้าย หมดตี้ไปดิ14 คิว โอ้โหเก็บไป3มาดีดลงมาโหดเกินโอเคเดี๋ยวเราไปชมเกมที่2เลยนะ ลูกซองไม่มีหรอ สวย เยอะเยอะเยอะ สวย
Double kill.
มาดิ สวย
Triple kill.
สวย ตัวเดียวก็เอาจังหวะนี้ต้องรีบเก็บรีบสอย ได้4 คิวเอง คนเหลือตั้งเยอะนะ
Kill.
ขอดูของก่อนละกัน ไม่มีปืน แบบดีๆเลยเนาะ ไม่มีอัพ3เลยวะ แล้วมีตัวด้วย ผมเชื่ออยู่แล้วว่าเมืองพีคต้องมีตัวอีก แน่นอน อยู่ไหน เรียบร้อย ตัวเดียวเหรอ
Dominating.
น่าจะตัวเดียว ไปไหน น้องกาล่าของพี่ มี2ตัวเลยนะ เรียบร้อย โคตรแอคอะ
Unstoppable.
เก็บ2ตัวยืนแอคเลย โหดไปเปล่า เกือบโดน
Spree.
ดีนะที่ผมเร็วกว่า แต่ยังอีกตัว มันน่าจะมาทางผมนะดาร่า เสียเหลี่ยมแล้วไอ้น้องเอ้ยผู้บ่าว
Spree.
วิ่งมาตรงๆแบบนี้ก็โดนดิ 9 คิวแล้วนะ เหลือ16คน จะมีมาอีกวะ มาดิ มีอีกเหรอ วงบีบแล้วนะ ใจเย็น แล้วอยู่ที่โล่งด้วย โอ้โห3ตัวกับการอยู่ที่โล่งไม่รอดเลยนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 5,000 ซับด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม